ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วนะครับผมสำหรับในสูตรนี้นะครับก็อั้นเกือบทุกตัวเลยนะครับซึ่งในงวดที่แล้วนะครับสูตรนี้ให้ล่างมาตรงๆเลยนะครับแปดสี่นะครับล่างเท่านั้นนะครับเป็นสูตรล่างนะครับแต่งวดก่อนนะครับก็เผลอไปออกบนนะครับแล้วงวดก่อนนู้นนะครับ ก็หลุดไปหลายงวดอยู่นะครับหลุดไป สามสี่ งวดนะครับผมก็ไม่ลงให้นะครับก็ก่อนหน้านี้เข้ามาติดต่อกัน สี่ห้า งวดติดนะครับซึ่งมันก็เป็นช่วงที่เข้าแล้วก็ช่วงที่หลุดนะครับของสูตรเนาะนะก็นั่นแหละครับก็สูตรมันก็จะมีช่วงนะครับที่เข้าก็เข้านะครับที่หลุดก็หลุดยาวเลยนะครับซึ่งกลับมาเข้าใหม่แล้วนะครับ ซึ่งมาสองงวดติดแล้วนะครับมาดูกันนะครับสอง สามงวดติดแล้วมาดูกันว่างวดนี้นะครับจะได้เลขไหนนะครับ ซึ่งมาดูในงวดที่แล้วเลยนะครับในงวดของวันที่หนึ่ง นะครับธันวาคมนะซึ่งเอางวดก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นวันที่สิบหกนะครับ เจ็ด สอง หก หก หนึ่งนะครับ สี่ หกนะครับ ซึ่งหาหลักสิบนะครับ เราจะต้องนำนะครับในหลักสิบล่างนะครับ แล้วก็จะเป็นในหลักหน่วยล่างนะครับ ตามมาด้วยนะครับหลักสิบล่างเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะเป็นในหลักหมื่นนะครับก็คือเจ็ด จะคูณทั้งหมดเลยนะครับ ด้วยเลขคงที่เก้า เจ็ด สอง หกนะครับ สี่ เก้านะครับเป็นสามสิบหก หกคูณเจ็ด สี่สิบสอง สี่ สองเป็นแปด เจ็ด หกเป็นสี่สิบสองนะครับ ต่อจับเอาข้างบนนี้บวกกันก่อนนะครับหกบวกกับสองนะครับ ได้แปดนะครับได้แล้วครับตัวแรกนะครับในหลักสิบนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็สี่คูณสองเป็นแปดนะครับบวกนำไปบวกนะครับกับหลักพันหลักพันก็คือสอง จะเท่ากับสิบก็ได้ศูนย์นะครับตัวที่สองได้แล้วครับตัวที่สามนะครับ ก็นำสองตัวนี้นะครับบวกกับหลักแสนนะครับ แล้วบวกกับ หลักหน่วยล่างนะครับ บวกกันเข้าไปก็จะได้เจ็ดนะครับได้แล้วครับหลักสิบก็จะมีแปดศูนย์เจ็ดนะครับ แปดศูนย์เจ็ด ต่อไปเป็นหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยง่ายๆเลยนะครับจะนำในหลักสิบบน นะครับ ก็จะคูณเนาะอ่าคงเป็นคูณนะครับด้วยเลขคงที่แปดนะครับ หกคูณแปดเป็นสี่สิบแปด เอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับ ต่อไปก็จะนำนะครับนำในหลัก นะครับ หน่วยล่างเข้ามาบวกก็จะเป็นหก แปดบวกหกนะครับได้สิบสี่ ได้แล้วครับสี่แล้วก็ต้องเพิ่มไปสองขั้นนะครับก็จะเป็นสี่ ห้า หก นะครับถ้าได้สามก็จะเป็นสาม สี่ ห้านะครับก็ว่ากันไปก็จับมาใส่นี้เลยครับ ก็จะเป็นแปด สี่ แปด ห้า แปด หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก นี่นะครับ ล่างเท่านั้นนะครับก็ผลเลยนะครับผลที่ออกก็จะเป็น หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แล้วก็แปด สี่นะครับ นะนะครับ มาตรงๆเลยนะครับ แปด สี่ นี่นะครับเป็นสูตรง่ายๆนะครับเริ่มกลับเข้ามาแล้วนะครับสำหรับในสูตรนี้ต้องตามต่อสิครับเนาะในงวดวันที่หนึ่ง สิบหกนะครับ ธันวาคมหาในหลักสิบนะครับ หลักสิบเราจะนำ ในหลักสิบล่างนะครับ แปดนะครับแล้วก็จะเป็นในหลัก นะครับ หลักหน่วยล่าง สี่ สิบล่างอีกนะครับแล้วก็จะเป็นในหลัก หมื่น ก็คือศูนย์ จะคูณทั้งหมดเลยนะครับด้วยเลขคงที่เก้า เจ็ด สอง หก แปด เก้านะครับเป็น เจ็ดสิบสอง สี่ เจ็ด เป็นยี่สิบแปดนะครับ ก็แปดบวกสองได้ศูนย์ตัวแรกนะครับในหลักสิบ แปด สองเป็นสิบหกนะครับ นำไปบวกกับหลักพันนะครับก็คือศูนย์ หกบวกศูนย์ก็ได้หกนะครับได้แล้วครับตัวที่สอง ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะครับนำบวกกับหลักแสนหลักแสนเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นหลักหน่วยล่างก็คือสี่ หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้านะครับ ได้แล้วครับหลักสิบก็จะมีศูนย์ หก ห้า ต่อไปหาหลักหน่วยนะครับก็นำหลักสิบบนก็จะเป็นเก้า คูณนะครับด้วยเลขคงที่แปดนะครับ เก้า แปด ได้ เก้า แปดเป็นเจ็ดสิบสองนะครับ บวกกับหลักหน่วยล่างนะครับก็คือสี่ สองบวกหก สี่นะครับก็ได้หกนะนะครับ ก็จะเป็นหก เจ็ด แปดนะครับจับคู่ไปเลยก็จะเป็นศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หก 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 เจ็ด หก แปด ห้า หก ห้า เจ็ด ห้าแปด นะครับ นั่นแหละครับก็ตามนั้นนะครับก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับโชคดีนะครับในสูตรนี้นะครับซึ่งงวดที่แล้วนะครับโชคดีกันไปหลายท่านอยู่ นะครับถูกหวยกันไปหลายท่านอยู่นะครับล่างตรงๆนะครับ ล่างตรงๆเลยนะครับอันนี้ก็ อาจจะมาบนก็ได้นะครับหรืออาจจะมาตัวกลับนะครับซึ่งผมก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับในแต่ละงวดนะครับซึ่งผมไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับก็มีหลายสูตรนะครับที่ให้เลขมาตรงกันนะครับแล้วก็ชนกันนะครับในงวดนี้นะครับผมคิดว่านะครับเลขงวดนี้นะครับมันก็ คงจะมาตามสูตรนี้นะครับถ้ามาตามสูตรนะครับก็ ก็คงจะประมาณนี้นะครับนี่เลยครับ ก็ลองลองดูครับลองลองจับไปดูนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ ใกล้ถึงวันแล้วนะครับยังไม่ได้ตัวเลขนะครับยังไม่ได้ตัวเลขนะครับซึ่งสูตรนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมันเข้ามาบ่อยๆอยู่นะครับเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับซึ่งผมก็นะครับเอาให้ดูแล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ ลองดูก็ได้นะครับนะนะครับเดี๋ยวว่าจะไม่เข้านะครับ ลองดูในงวดก่อนหน้านี้นะครับซึ่งผมก็จำไม่ได้ครับมันเข้าในงวดไหนนะครับก็ลองดูในงวดวันที่ สิบหก นะครับอ่ะลองดูครับ ลองดูว่ามันจะเข้าไหมนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำนานแล้วนะครับในงวดก่อนนะครับสูตรนี้มันก็งวดก่อนก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับก็มาหลุดหลังๆนี่แหละครับเนาะก็เลยไม่ได้ลงให้นะครับ พอดีมันเริ่มเข้ามาแล้วนะครับก็เลยมาลงให้ดูนะครับหาในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ ก็เราจะนำนะครับ เราจะนำนะครับในหลัก ก็คือก็จะเป็นในหลัก หลักสิบล่างนะครับ แล้วก็จะเป็นในหลักหน่วยล่าง หลักสิบล่างอีกต่อไปก็จะเป็นในหลักหมื่นนะครับ อลองคำนวณดูครับเก้า เจ็ด สอง หก ห้า เก้าเป็นสี่สิบห้า สาม เจ็ดนะครับเป็น ยี่สิบเอ็ดบวกกันได้หก ห้า สองเป็นสิบบวกกับหลัก พันก็คือสาม ได้สาม เจ็ดนะครับเจ็ดคูณหก สี่สิบสองบวกกับหลักแสน บวกกับหลักหน่วยล่างนะครับก็จะได้สาม นะนะครับ ก็หลักหน่วยนะครับก็จะเอาแปดนะครับคูณด้วยเลขคงที่แปด แปด แปดเป็น นะครับหกสิบสี่ บวกกับหลักหน่วยล่าง ก็จะเป็นเจ็ด ได้เจ็ด แปด เก้านะครับ ก็จะมีหก หก เจ็ด หก แปด หก เก้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้าเนาะอ่าซึ่งอันนี้มันชนกันนะครับ อ่านะครับสำหรับผลนะครับที่ ออกนะครับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับก็ออกสาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง นะครับ นะนะครับซึ่งงวดนี้นะครับก็ไม่มานะครับเนาะนะนะครับเนี่ยแต่ไปออกข้างหน้านะครับ นี่แหละครับก็ตามนั้นนะครับสูตรนะครับงวดก่อนก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับก็ขอให้ทุกๆคนทุกท่านนะครับโชคดีกับสูตรนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับติดสูตรนี้ไว้ด้วยนะครับติดสูตรนี้ไว้ด้วยนะครับยังไงก็ห้ามลืมนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับสูตรนะครับ ล่างตรงๆนะครับชื่อสูตรนี้นะครับเป็น สูตรล่างเก้าสิบเนาะอ่านะครับชื่อสูตรล่างเก้าสิบ นะครับผมขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ